คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปสรุปเลขชนเด่น 39 สำนักเด็ด เทใจให้ตัวนี้นะ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนแนวทางของทั้ง 39 สำนัก ที่คัดสรรมาเพื่อเทียบชนเลขเด่นของงวดนี้กันค่ะ แนวทางชุดแรกของแอดปีวนา บนให้วิ่ง 3 2 ตัวมี 35 37 กับ 33 ให้เน้น 35 3 ตัว 533 กับ 537 ล่างให้วิ่ง 1 2 ตัวมี 16 กับ 17 หนุ่มสุพรรณให้เด่น 8 กับ 9 2 ตัวมี 82 83 84 92 93 กับ 94 3 ตัวมี 394 กับ 392 เจไลไลพัทยา ชุด 3 ตัวมี 905 907 909 925 927 กับ 929 ชุด 2 ตัวมี 05 07 09 00 90 92 94 กับ 99 อาจารย์ปรีชาให้วิ่ง 5 3 ตัวมี 981 850 581 กับ 045 2 ตัวมี 85 50 51 81 98 91 04 52 กับ 45 อาจารย์บุญรอดพารวย บนให้เด่น 6 กับ 9 2 ตัวมี 66 99 69 60 61 65 91 90 95 กับ 98 3 ตัวมี 060 090 061 065 098 095 069 กับ 091 ล่างให้วิ่ง 1 กับ 6 2 ตัวมี 11 66 16 14 18 19 64 65 กับ 69 อาจารย์เหนือใหญ่ บนล่างให้ 52 53 73 75 65 68 69 กับ 72 วีคณิตคิดรวย บนล่างให้เด่น 2 กับ 3 2 ตัวมี 21 26 28 29 31 36 38 กับ 39 พี่พิมพ์สารบะเฮ หวยไทยสายด่วน 3 ตัวมี 236 กับ 261 2 ตัวมี 36 61 กับ 26 หวยไทยเลขล่าง มี 6996 กับ 4664 ฝันเป็นจริง เลขรางวัลที่ 1 492 2 ตัวมี 24 92 กับ 94 เลขท้าย 2 ตัว 03 79 กับ 09 เลขน่าจะมา 03 กับ 79 แอดสุย ให้เด่น 82 83 87 กับ 23 เด่นสุดเน้นสุด 83 เม็ดเดียว ทิศท่าตะโก เด่นบนล่างให้ 6 กับ 5 2 ตัวเด่นมี 61 65 68 69 50 54 58 กับ 59 น้อยคอนหวัน 3 ตัวมี 450 856 561 369 กับ 154 2 ตัวบนล่างให้ 50 56 61 69 กับ 54 แอดเสรี บนให้วิ่ง 8 ล่างให้วิ่ง 4 3 ตัวบนมี 860 862 864 866 867 868 กับ 869 2 ตัวบนมี 60 62 64 66 67 68 69 เน้น 6886 กับ 8998 ล่างมี 42 44 45 47 48 49 เบิ้ล 44 66 88 กับ 99 ศิษย์เก่าวอนอ แนวทางก่อนสรุปให้ 91 93 94 กับ 96 เน้น 9 วิ่ง 9 นะคะ อาจารย์นัทให้เด่น 0 กับ 3 2 ตัวมี 02 04 09 10 60 70 32 35 38 93 73 กับ 43 เลขธูปหนุ่มหนองคาย 3 ตัวมี 915 กับ 975 2 ตัวมี 91 95 15 97 57 69 65 กับ 67 แอดนัทนัน 3 ตัว 801 2 ตัวมี 80 81 กับ 01 อาจารย์สมยศ 3 ตัวมี 561 365 กับ 526 2 ตัวมี 19 59 กับ 11 สายด่วนในวัง สายด่วนนนทบุรี 3 ตัวมี 792 2 ตัวมี 92 79 กับ 72 ใบที่ 2 มี 03 กับ 06 ใบที่ 3 มี 3 ตัว 603 2 ตัวมี 03 06 กับ 36 หมาน้อยคอยรัก 3 ตัวมี 418 419 428 กับ 429 บนให้เน้น 18 กับ 19 รอง 28 กับ 29 ล่างให้เน้น 49 กับ 40 รอง 39 กับ 30 เน้นหนักๆแข็งๆ 49 เม็ดเดียว แอดวิษณุให้เด่น 8 กับ 9 ฟันเด่นเน้น 9 3 ตัวชุดเดียว 897 2 ตัวมี 87 97 98 92 กับ 85 แอดแว่ให้เด่น 9 กับ 5 เน้น 9 เม็ดเดียว 95 เน้น 90 กับ 50 2 ตัวมี 92 93 98 52 53 กับ 58 3 ตัว 095 895 กับ 352 ผีเสื้อเทวดาให้โชค ชุดเต็มเลข 3 ตัว 365 618 538 473 904 กับ 561 2 ตัวมี 65 18 50 38 73 61 04 43 กับ 64 ชุดเน้นมี 38 18 43 กับ 64 เลขเด็ดใบส้ม ชอบ 0 ให้วิ่ง 0 เลข 2 ตัวมี 03 04 05 07 08 กับ 09 เน้น 03 04 กับ 09 รวยๆ รับทรัพย์ค่ะ แม่น้องฟีโน่ 2 ตัวเด่น 12 15 17 27 37 57 29 กับ 79 อาจารย์พี บนให้ 65 69 75 กับ 79 ล่างให้ 15 16 35 กับ 36 เซียนอัศนี บนให้ฟัน 7 2 ตัวบน 67 73 กับ 79 เน้น 79 ล่างให้ฟัน 1 2 ตัวมี 61 71 กับ 91 เน้น 71 เลขเด็ดมาเร็ว ชุด 3 ตัว 097 2 ตัวมี 09 70 กับ 79 อีกชุดให้วิ่ง 0 2 ตัวให้ 03 เม็ดเดียว เงินเทวดาใครๆก็อยากได้ บนให้วิ่ง 1 เด่น 3 ตัวบน 921 2 ตัวบน 21 92 กับ 91 3 ตัวบน 241 649 792 กับ 831 เด่นล่างให้วิ่ง 7 2 ตัวล่าง 72 79 กับ 71 กันบนล่างมี 20 32 51 59 กับ 83 แอดทะเลใจ ให้วิ่งรูด 3 กับ 4 3 ตัวมี 345 กับ 945 2 ตัวมี 32 34 35 45 92 กับ 46 เลขธูปแอดนโม 3 ตัว 648 948 548 กับ 848 2 ตัวให้เน้น 64 กับ 48 รอง 58 68 94 กับ 54 แอดกุ้งแก้ว ใบสีขาวให้วิ่ง 2 รูด 2 3 ตัวมี 629 ตัดได้ 62 69 กับ 29 2 ตัวมี 27 25 กับ 21 เลขธูป 198 กับ 168 ตัดได้เลข 19 18 98 16 กับ 68 เลขเด็ดใบดำให้รวย คู่โต๊ดบน 30 ให้ชี้ขาดฟัน 0 3 ตัว 703 กับ 803 2 ตัวให้ฟัน 03 07 08 37 กับ 38 ผอ.สั่งล็อก ใบที่ 1 ให้วิ่ง 9 3 ตัว 690 กับ 709 2 ตัว 60 69 90 กับ 97 ใบที่ 2 ให้วิ่ง 0 3 ตัว 603 กับ 309 2 ตัว 03 09 06 กับ 00 เลขลับเฉพาะสายทหาร เลขท่าน 603 เม็ดเดียว เด่นบน 3 ตัวมี 417 418 กับ 419 2 ตัว 14 17 18 19 เด่นล่าง 90 91 92 97 กับ 98 สายด่วนขบวนใหญ่ 603 03 06 36 กับ 97 แอดฟินิก เลขสายใน ชุดที่ 1 ให้วิ่ง 5 2 ตัวมี 51 57 กับ 59 ใบที่ 2 ให้วิ่ง 9 มี 92 94 กับ 97 เน้น 92 29 ขอโชคดีจงเป็นของพวกท่าน สำหรับเลขแม่พุ่มพวงของแอดฟินิกมีเลข 3 ตัว 612 กับ 912 เลขเรือเจ้าพ่อ 19 3 ตัวมี 219 กับ 216 2 ตัวมี 12 16 กับ 19 ยออินเตอร์พารวย บนให้เด่น 4 กับ 9 เน้น 9 3 ตัว 459 469 กับ 479 เน้น 49 กับ 59 กัน 69 กับ 79 ล่างให้วิ่ง 0 กับ 7 เน้น 7 2 ตัวล่างเน้น 70 กับ 72 กัน 71 กับ 74 เม็ดเดียวให้ 459 กับ 59 ล่างเม็ดเดียว 70 รวยๆ ค่ะ มิสเตอร์บอลให้วิ่ง 1 3 ตัวมี 418 518 618 419 519 กับ 619 2 ตัวมี 18 19 01 12 08 15 14 กับ 46 รัฐบาลคุณหญิงงามใจชุดที่ 1 ให้วิ่ง 9 รูด 9 2 ตัวมี 90 91 92 94 97 กับ 98 มีเลขเบิ้ล 99 11 กับ 77 3 ตัว 692 492 097 กับ 179 เม็ดเดียวให้ฟัน 692 กับ 92 รัฐบาลคุณหญิงงามใจชุดที่ 2 ให้วิ่ง 8 รูด 8 2 ตัวมี 83 84 89 94 43 กับ 80 3 ตัว 389 489 483 กับ 394 เม็ดเดียวให้เน้น 83 และ 983 นะคะ ก็ครบแล้วนะคะ 39 สำนัก ไปดูบทสรุปกันเลยค่ะ ชนเด่นมากที่สุด 15 สำนัก เลข 92 ชนเด่น 14 สำนัก เลข 91 กับ 97 ชนเด่น 12 สำนัก เลข 96 ชนเด่น 10 สำนัก มี 90 94 กับ 61 สำหรับเลขพิเศษ 3 ตัว มีเลข 418 419 603 709 กับ 792 จากบทสรุปจะเห็นว่าเลข 9 ยังคงโดดเด่นที่สุด และติดลำดับมาทั้งหมดถึง 6 ตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลข 90 91 92 94 96 กับ 97 ซึ่งหลายๆสำนักก็ยังคงเทใจให้กับเลขหลัก 9 นะคะ เลข 9 จะมาอีกในงวดนี้ไหมก็รอลุ้นกันค่ะ นอกจากเลขที่ติดหลัก 9 ก็จะมีเลข 61 ตัวเดียวที่มาต่างจากตัวอื่นนะคะสำหรับเลข 95 ที่เป็นเลขดังของทุกงวด และเลข 03 ที่เป็นเลขกระแสเลขมงคลของงวดนี้ ก็อาจจะไม่ได้ติดอยู่ในลำดับนะ แต่จะมีเลข 603 ตัวเด่นตัวดังที่ชนหลายๆสำนัก ติดอยู่ในทำเนียบเลขชนเด่น 3 ตัวด้วยค่ะ ก็มาดูกันว่าเลขเด่นเลขดัง เลขกระแสจะมาไหม แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง ซึ่งไม่ว่าเลขตัวไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวิน ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ถูกรางวัลในงวดนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆเลยค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ